สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถนะคะ NPR 115นะคะป๋าแม่นบ่ค่ะ
สำบายดีครับพี่น้องเอามาพอพี่พอน้องมื้อนี้นะครับ กับบรรยากาศ ออกฮ้อนหัวล้านอยู่แต่สัมพ่อกูตุกบ่ ออกไป รีวิวข้างนอกนะครับ พี่น้องนะครับ ไปว่านปุ๋ยของก็มาอาบน้ำ ถ้าแปรงเย็น มองออกลอกอยู่เลยไปว่านปุ๋ยบ่แล้วจ้อยดอกพี่น้องโอ้ยมันฮ้อนใจสิขาด นะครับเอามาพอพี่พอน้องมื้อนี้ตรงกับวันที่7 แม่นบ่
แม่นบ่วันที่7วันที่8บ่
ฮะ8เตเอาสิ
เออมันมื้อนี้ละ
มือหลังจากบุญข้าวสากแล้วเมื่อวานนี่
วันที่8ค่ะวันที่ 8
<laughs> เอา นะครับหลังจาก8ยัง
8กันยา
8 กันยายน 2568 นะครับหลังจากมือบุญเขาสากแล้วเมื่อวานนะครับมาพอพี่พอน้องมือนี้นะครับเอานำเอา Isuzu นะครับ NPR 115 แรงรถคันนี้นะครับจดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที 2537 นะครับ37 เป็นตัวสั่งลุยไงแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาเจ้าเฮ็ดสีใหม่มารอบนึงเอาสติกเกอร์แก้มเหลืองมาติดนะครับกับเรามักแบบนี้แต่ว่าติดสติกเกอร์ไม่ได้ตรงรุ่นนะครับแต่ว่านะครับมันเป็นตัวบักลุยไงแล้วนะครับพี่น้องนะครับเป็นสีสันวันนะเขาเจ้าเฮ็ดมาเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วนะครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับ เอาบอกพี่บอกน้องก่อนราคาเปิดอยู่ที่
มาเบิกราคานะคะ
230,000 บาท นะครับ 230,000 บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปตัวยาวพิเศษตัวสั่งลุยใหญ่ตัวยาวพิเศษความยาวอยู่ที่5 เมตรจดทะเบียนแรกเริ่มเดิมที 2537 นะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับภาษีนะครับ31 มีนาคม 2569 นะครับปี69นะไอเด้อนะครับพี่น้องรถ นำเข้าจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาหลายมือแล้วล่ะนะครับกะ ว่าสินำเสนอให้พี่ให้น้องกระทาผู้เพิ่นสั่งไว้สั่งกับบ่มาจากเทียพญายหาเนี่ยก็ได้ <laughs> ข่อยจมให้เจ้าเหรอนี่ไอ้บัดนี้เจ้าบ่มาเทียแล้วก็ได้ข่อยบ่ซื้อน้ำมือหน่อยไปเอาน้ำเจ้าแล้วเอาไว้ทาข่อยรถเพราะว่าเอา บ่เป็นหยังนะครับกะสะดวกอ้ายก็จังเข้ามาหาโกตุกนะครับก็บ่ทันได้สะดวกกับผ่านก่อนก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่า กะ เจ้าก็เว้าคักเว้าเนี่ย เว้าให้ข่อยทา ซื้อมาตั้งแต่เดือนที่แล้ววันนี้พี่น้องทาอ้ายเล่าอยู่นะครับกับเห็นมิดมีซีซ่อนหลายกะเอาโกตุกก็สิเปิดขายนะครับให้พี่น้องได้เห็นนะมาเบิ่งน้ำกันนะครับเอาออกมาทางนี้ตากล้อง
ออกมาทางนี้ก่อนนะคะ
นะครับออกมาทางนี้ก่อนนะครับสถานที่มันอยากแคบจังหน่อยนะครับอยากแคบจังหน่อย
แคบจักหน่อย
เอามาเบิ่งน้ำกันนะครับยางนะครับเป็นยาง750นะครับยางเนี่ยเป็น750ยางสวยยางใหม่นะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นยางใหม่
โอ้ย เข้าเจ้ามาส่งน้ำละบัดนี้พี่น้อง
ส่งน้ำให้เขาเจ้าส่งไปก่อนนะครับเอา
นั่นเอิ้นละบัดนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มีผู้อยู่หันบ่ล่ะ
เอาสต็อป ไปก่อนก็ได้
ฮะ
ฮะ ตบไปก่อนเถี่ยเอาไหม
อ่ะ
อ่ะต่อพี่น้องเอาบัดนี้เอา ใครเจาะเอาน้ำมาส่ง <laughs> เอามาเบิ่งเก๋งภายในน้ำกันฝั่งทางด้านคนขับนะครับฝั่งทางด้านคนขับนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับกาอยู่เหลือนะครับอยู่ครบทุกอย่างทุกชิ้นนะครับ กาสิอยู่ประมาณนี้นะครับเบาะก็มีริ้วรอยขาดตามการใช้งานของเขา นะครับพี่น้องนะครับกา พื้นนะครับทางด้านพื้นนะครับพื้นก็ประมาณนี้นะครับบ่ขาดดอกแต่ว่าผ้าสักหลาดตัวนี้มันก็หูบอยากขาดขาดยุ่ยๆแต่ว่าก็ว่างไว้พอกัน ไว้ซื้อๆดอกนะครับพวงมาลัยกันแน่นๆ นะครับ ระบบข้างในนะครับ เกจความร้อน เกจวัดความเร็วเกจน้ำมันนะครับขึ้นหมดสามารถใช้งานได้หมดนะครับเด้อนะครับแผงประตูนะครับแผงประตูด้านนี้ก็อยู่ครบนะครับประตูขึ้นลงปกตินะครับประตูนี่ขึ้นลงปกตินะครับเอา นะครับเอา ปิดประตูแก็บจับมาปานสาวสำน้อยยืนตรงสวัสดีจ้านะครับนี่นะครับพี่น้อง ปั๊บนะครับกาฝาคางนะครับมีริ้วรอยตรงนี้นะครับจุดบอดตรงนี้แต่ว่าไม้ข้างในสวยมากใช้คำว่าสวยมากไม้ข้างในใช้คำว่าสวยมากนะครับพี่น้อง นี่มีมองนี้ละแค่นี้นะครับกับธรรมดานะครับรถพันกันใส่งานมานะครับ เบื้องถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่นะครับบ่มีห้อยกระแทกกระทันนะครับกรองดักน้ำกรองดีเซลกรองอากาศอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับนี่คือรถห่างนะครับนี่คือของแท้ นะครับคัสซี่เนี่ยใช้คำว่าสวยมากนะครับคัสซี่เนี่ยนะครับเอาลิ้นเลี่ยกับบ่ของนะครับเป็นรถผู้เฒ่านะครับรถผู้เฒ่าแล้วยานมันเสียงดังนะครับแล้วใส่หมอพัก2ตัว แน่นอนบ่เล่านะครับ ย่านเขาดาย่านมันบ่มักรถเสียงดังใส่หมอพัก2ตัวนะครับอ่ะยาวมานะครับแนบนะครับเดิมโรงงานนะครับรถบ่ได้แบกงานหนักนะครับเราบ่ได้แบกงานหนักเดิมโรงงานนะครับเพลาไทยนะครับเฟืองไทยเนี่ยครับตัวแบบฉบับของบักลุยไงนี่เพลาใหญ่แล้วนะครับหำเขาสิใหญ่กว่ารุ่นปกติ นะครับหำจะใหญ่กว่ารุ่นปกตินะครับ นะมาเบิ่งน้ำกันนะครับอ่ะเลี้ยงให้พี่ให้น้องได้เห็นน้ำกันนะครับขอบกระบะตัวนี้นะครับเป็นซุ้มกอไก่ตัวซุ้มกอไก่ริมใหญ่นะครับ
พื้น
ครับพื้นนะครับเป็นพื้นไม้นะครับพื้นไม้สวยๆ
ดูพื้นกันนะ
นะครับเป็นพื้นไม้สวยๆนะครับความยาวอยู่ที่5 เมตรยาวอาดลาดนะครับ
5 เมตรนะคะ
แป๊บน้ำนะครับแป๊บน้ำตัวบนนี่อาจจะบ่ใหญ่แต่ว่าแข็งแรงนะครับอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่ายังแข็งแรงนะครับแข็งแรงเพราะว่ามันเป็นแป๊บน้ำรุ่นเก่านะครับแข็งแรงเลยล่ะนะครับพี่น้องนะครับบ่ใหญ่แต่ว่าแข็ง นะครับบ่มีโกงนะครับสวยยืนงามยืนรอนะครับพี่น้อง นะครับอ่ะนะครับขอบกระบะเบิ้งน้ำกันนะครับกระบะเบิ้งน้ำกันนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากอ่ะยาวมาก นะครับ ฝั่งทางนี้กสิมีขอบมองนี้นะครับทะลุนะครับแต่ว่าไม่ข้างในไม่ทะลุนะครับเบรกเสริมหม้อลมแล้วเรียบร้อยนะครับมีหม้อลมมีซาลาเปาแล้วเรียบร้อยนะครับหมอนี่ นะครับมีหม้อลมมีซาลาเปาแล้วเรียบร้อย เอา นะครับเอามาเบิ่งเครื่องยนต์น้ำกัน นะครับเบิ่งเครื่องยนต์น้ำกันนะครับ โอ้นี่ตากล้องแล้วยืนเบิ้งซื่อๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4BD1 นะครับเป็น115 เป็นหางแท้ห้างแท้100%นะครับ เป็นหางแท้100%นะครับพี่น้อง นะครับ หม้อพักน้ำนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับหม้อพักน้ำนะครับ รถนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ พี่น้องนะครับแอร์บ่มี บ่มีแอร์มีแต่แอร์กีอีแกล่ะอยู่นี่เอาเดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องให้พี่ให้น้องได้ฟังนำกัน มันแดดมันร้อนข่อยก็บอกบ่ออกเอ้ย
แดดร้อนค่ะ
เอาเด้อ นะครับพี่น้อง เดินเบา ไม่ต้องเสิร์ฟเรื่องเครื่องยนต์ นะครับ 4BD1 นะครับ เป็นผู้นำ ทางด้านซ่อม ยาก เอา นะครับ หมุนรวยรวยรวย โอเค เรื่องเครื่องยังจะตายปะ ปกติครับพี่น้อง หมอดสะพานที่มันเดียว
หมดก่อนเนาะค่ะเนาะ
นะครับปิดเปิดสวิตช์มือเหมือนเดิมนะครับเปิดปิดสวิตช์กุญแจนะครับบ่เป็นรุ่นเสียงดึงดับเบี้ยเอ้ย
ค่ะ อืม
บ่เป็นเสียงดึง
ค่ะ อ่ะหัวลงจักหน่อย
ใส่ก่ะ
เอาหัวลงก่อนค่ะ
ก็เสียเอาลงอยู่เนี่ยเนาะ
ค่ะ
เอาหัวลงก่อน ปึ๊บนี่นะครับพี่น้องปั๊บนะครับ
อ่ะ
ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้รถคันนี้ไปใส่ไปสอยนะครับกะบ่แบนอยู่ในชมดีนะครับโกตุกสิใส่หมวกให้
เอายืนนี่
นะครับจะใส่หมวกให้ในราคานี้นะครับ พี่น้องนะครับสิใส่หมวกให้นะครับ หรือว่าว่ามักหมวกก็สิท่อนขึ้นให้พี่น้องอยู่ดอกนะครับกะ หมวกซื้อมาไว้แล้วนะครับจากทับสแกนะครับก็สิใส่หมวกให้ติดไฟเล่าหมวกให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ พี่น้อง
ค่ะ
นะครับในราคา 230,000 บาทสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้ครับพี่น้อง นะครับ 230,000 บาทเท่านั้นนะครับกับผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ รถคันนี้ไปใส่ไปซอยนะครับในภารกิจขนอ้อยขนมันนะครับกับบ้านเฮานะครับใกล้ฮอดสิฤดูเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรแล้วนะครับพี่น้องเอาไปใส่ไปสอยนะครับกดเบอร์โทรศัพท์มาคุยกับโกตุกโดยตรงนะครับเบอร์ที่เบอร์
085
085-446-8176 เว้าดูแล้วก็เบอร์ได้ข่อยก็ได้
โอ้ยจำเบอร์เจ้าของบ่ได้บาดนี้
085-446-8176 ครับไอ้มื้อนี้เพื่อเป็นหมูบหมูบเจ้าน้อยวะเตี้ยเมียข่อยไปว่านปุ๋ยมื้อนี้ข่อยเมียแห้งบ่บ่ออกอุ้ยสุดยอดไปผู้เดียวคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
นะครับแม่บ้านเขาก็ว่าบ่แม่นหน้าที่ของเขาก็สิแม่นหน้าที่แต่ของข่อยนี่ล่ะ
เออ
เนาะเจ๊
แม่นจ้ะ
ก็เฮ็ดจังไดเนาะ
ก็สิหน้าเข้าฝ้าตั่วเนาะ
เขาอย่างหนาเขาขอฝาเขาว่าว่ามันหน้าที่ของเขาก็สิหน้าที่บักเฒ่าผู้เดียวนี่ล่ะเอานะครับเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้พิจารณาในราคา
เออ
230,000 บาทนะครับสำหรับพี่น้องนะครับอยากได้เอาไปใส่ไปสอยนะครับบ้านยูอูเซาโกตุกนะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่5นะครับ
ค่ะต่อรองกันได้นะคะเนาะ
ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นกับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับคาบลูกคาบดอกรอยต่อนะครับเด้อนะครับอยู่ในซอยเดียวกันกับสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเขามาอยากจักหน่อยหาอยากจักนิดนะครับแต่ว่าพี่น้องเขามาแล้วขากลับต้องมีรอยยิ้มกลับไปอย่างแน่นอนเอาสำหรับมือนี้พ่อไอ้พ่อน้องไปเพียงสำนีขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ